สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ประทับใจแฟนคลับชาวจีน เขียนจดหมายให้ชัชชุอร กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจ หลังการแข่งขัน volleyball หญิง ในมหกรรมกีฬา asiangames ครั้งที่ สิบเก้า ที่หางโจว ในเกมที่มี volleyball หญิงทีมชาติไทย เอาชนะเวียดนาม พร้อมคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขัน ซึ่งเหตุการณ์สุดประทับใจดังกล่าว เกิดขึ้นหลังเกม ในระหว่างที่นักกีฬารับเหรียญรางวัล และกำลังเก็บภาพประทับใจกันอยู่ในสนาม ได้มีแฟนคลับของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี ที่ได้มาพบปะลูกยางสาวไทย และเจ้าตัวก็เก็บความดีใจไว้ไม่อยู่จนร้องไห้ออกมา จากในคลิปดังกล่าวจะเห็นได้ว่าบุ๋มบิ๋มได้ยืนคุยกับแฟนคลับคนดังกล่าว ที่คาดว่าน่าจะเป็นชาวจีน ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ในการแข่งขัน ก่อนที่ลูกยางสาวจะอ้าแขนและโผกอดกับแฟนคลับคนดังกล่าว ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าแฟนคลับที่ถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพคู่กันของบุ๋มบิ๋มและแฟนคลับคนดังกล่าว โดยระบุว่า ความน่ารักของบอบอ วงเล็บบุ๋มบิ๋ม กับแฟนคลับ แฟนคลับคนจีน เขียนจดหมายให้น้องด้วยนะแก มันน่ารักมากๆเลยอะ เราดีใจที่มีคนรักน้องและ support น้องแบบนี้ ยิ้มหวานเลยนะคะคนเก่ง หนูสมควรได้รับมันแล้วนะลูก อย่างไรก็ตาม ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าในจดหมายมีใจความว่าอะไรบ้าง แต่เหตุการณ์นี้ถือเป็นเรื่องราวน่าประทับใจ และแสดงให้เห็นว่าทีม volleyball สาวไทยเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกจริงๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ